พักละค่า
แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็ได้มาเข้าค่าย Red Cross Volunteer Booster ที่จัดโดยสภากาชาดไทย จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
สีแดงเรื่อง
โอเคครับ นับเราเรื่องเฉลย
ของเราหรือเปล่า เออคือถ้าเราวางถูกเราได้ห้าแต้มแต่ถ้าเราไปวางใช่ไหมแล้วมีคนอะมาตอบของเราโดยที่เราไม่ใช่เจ้าของภาพเราก็จะได้อีกห้าสี่และห้าคะแนน
ไม่มีทีมไหนที่ทายถูก โอเค ในรอบนี้นะครับเป็นรอบพิเศษนะครับ โอเค
รอบสุดท้ายรอบพิเศษ เราหวังคะแนนไหมคะ เราหวังเลย เราได้เท่าไหร่
ขอโทษนะสีม่วงมีเงินหนึ่งล้านด้วย
ร้อยสิบบาท
สามหมื่น
กลุ่มอื่นเยอะไปเพราะเท่านั้นอ่ะเพราะว่าของเรามันสกุล ยู เอส ดอลลาร์เว้ย
นี่นะคะเราก็มาวนฐานกันแล้วตอนกี่โมงนะไปกี่โมงประมาณ ประมาณสองสองทุ่มสองทุ่มอ๋อจะสองทุ่มแล้วแล้วก็วนฐานนี้ห้าฐานนะคะฐานแต่ละฐานเหนื่อยมากนู่นฐานนู้นแต่นู้นคือให้ประคองลูกโป่งเป็นทีม ประคองลูกโป่งเหมือนกันแต่ว่า ต่อของ ก็ฐานนี้ บิงโกไม่ใช่บิงโกอะไรนะเอ็กโอเอ็กโอแล้วเราจะไปต่อ เหนื่อยมากเออ
ได้กี่คะแนน
สองใน
ไม่ใช่เราสองในสามสิ
ไม่รู้ดิ
นี่นะตารางบิงโกอยู่ข้างหลัง
ไม่แข่งกันเล่นไงแข่งค่าเวลา
เออ
แต่เราไม่เล่นด้วยแต่เราไม่เล่นด้วย
เราไม่ได้หรอ
เสียสละทุกอย่างแล้ว
หมากรุกเวอร์ชันคน หมากรุกเวอร์ชันคน แล้วเราก็ต้องยืน
เราอยากขยับให้ขยับ
มาก
ใช้ใช้แถวหลังคือ
เออหมากรุกเวอร์ชันคนเนาะ
แล้วแต่
ทุกคนล้วนเหนื่อย
จะถามไม่เฉย
แล้วเราเหนื่อยไหม
เดี๋ยวก็ได้ไปอาบน้ำพักผ่อน
ผมเปียกมากตอนนี้
พี่เชื่อว่าคืนนี้เป็นคืนแรกของเราเราคงไม่นอนหรอก
เอาแล้วนะทุกคน นี่ติดกินมาด้วยวันนี้ นี่เสื้อที่เราต้องใส่ ใช่ไหม เราจะไปกินข้าวกัน นี่ค่ะตัวแม่ตัวมอมตื่นแล้ว สวยปะ สวย <laughs> สวยมาก
หนูเวียนหัวปวดหัวเป็นไข้ก็แจ้งนะครับไม่ต้องฝืนเรามาทำกิจกรรมด้วยความสบายใจ
เป็นชุดแล้วนะคะทุกคน เราเปลี่ยนชุดแล้ว นี่ติตีมาด้วย เขาให้ดึง ถ้าดึงแล้วมีผีออกมาก็ต้องวิ่ง
เจอผีก่อนปะ
A few moments later.
เช้าแล้วนะคะทุกคน นี่นี่คือชุดวันนี้ออฟฟิศวันนี้ เราจะไปที่ไหนกันคะ ไปโรงเรียน ก็คือไปลงพื้นที่โรงเรียนนะคะ จากการที่เราเรียนมาตลอดสองวันที่ผ่านมาวันนี้วันที่สามเราก็จะไปโรงเรียนกันไปทำกิจกรรมให้กับน้องๆ แต่กลุ่มนี้ก็ได้ปปหนึ่งได้อยู่กับเด็กปหนึ่งแล้วได้อยู่กับเด็กปอะไร
อ่าได้ปสามครับผม
ปสามแล้วแต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันแบบอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามแล้วก็ปหนึ่งปสองปสามอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปวัดที่โรงเรียนเลยดีกว่า โรงเรียนแล้วอันนี้เป็นทีมป
ปหนึ่งค่ะ
ปหนึ่งครับ
ปหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมให้กับน้องปหนึ่งกันนะคะ อันนี้เขากำลังแยกเป็นแถวของเป็นเป็นตออยู่มีอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามไล่ไปเรื่อยๆ เมื่อกี้แอบเห็นเด็กแล้วน่ารักมากเด็กตัวเล็กนิดเดียวเอง
น่ารักมาก
เราจะเมื่อกี้เราไปเต้นไปแล้วเราถูกทำโทษเพราะว่าเราอยู่บัตรหนึ่งแล้วมีคนลืมเสื้อกั๊กนะคะเราก็เลยต้องถูกทำโทษแล้วนี้เราก็จะไปแยกตามห้องปะเราแยกตามห้องไปทำกิจกรรมให้น้อง เรามีเวลาอยู่กับน้องประมาณสองชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งเราจัดกิจกรรมมันแน่นมากบอกเลยว่า มาเตรียมนันทนาการน้องแบบจุกๆใช่ไหมคะหน่อยนันทนาการน้องจุกๆสองชั่วโมงใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปกัน เราจบภารกิจไปแล้วนะคะ ที่โรงเรียนวัดเลขธรรมะธรรมกิจ วัดเลขธรรมกิจใช่ อันนี้เราก็อยู่บนรถบัสแล้วเราจะกลับไปกินข้าวที่รีสอร์ทนะที่เรานอนพักกันแล้วเดี๋ยวก็จะมีพิธีปิด แล้วก็จบกิจกรรมค่ายนะคะสามวันสองคืนนั่นเอง สนุกไหมเป็นไง
ก็รู้สึกว่าสนุกมากแล้วคือแบบ โอ้โหน้องอ่ะ มีความสุข happy กันมากๆเลย แล้วก็น้องร้องไห้ด้วยนะ
เออ เออไม่ใช่บางบางปอที่แบบรุ่นพี่ไปเจออะเขาบอกว่าไม่ร้องไห้ด้วยแต่ปอเนี่ยปหนึ่งไม่ร้อง
ใช่ นี่ปปสามอ่ะร้องไห้นะคนหนึ่งอ่ะ รู้สึกว่าโอ้ยสงสารน้ำตาแตกเหมือนกันเลย
เออจะจะแบบแบบบางทีอะเนาะบางทีก็บางอย่าง sensitive กับเด็กแต่ไปปหนึ่งเนี่ยห้องเนี่ยแข็งแรงมากคือแบบน้องเลยแบบ joy สุดๆอะ แบบแล้วน้องแบบลากขาอะน้องเจเจอะที่อยู่ในทีมเนี่ยไม่ให้กลับ <laughs> แบบน่ารักมากนี่เรามีแบบเด็กติดสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนี่นี่นี่แล้วก็มีแบบนี่นี่ นี่ค่ะ ติดสติ๊กเกอร์ให้ด้วยน่ารักมาก กลับแล้วนะทุกคน
What's up? What's up?
กลับแล้วนะคะกลับแล้วนะคะ
บ๊ายบายอุ้ยต้นน้อยขอบคุณมากหายเมื่อยเลยขอบคุณครับ
กลับแล้วนะคะกลับแล้วนะคะกลับแล้วนะคะเคน เคน กลับแล้วนะคะกลับแล้วนะคะ